สวัสดีครับ สวัสดีนั่นเองนะครับผมนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับโทนี่วาไรตี้นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ วันที่ 30 กรกฎาคมนะฮะพรุ่งนี้วันที่ 30 กรกฎาคมนะซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 นะฮะมาตรา 39 หรือมาตรา 40 นะครับคุณจะต้องนะฮะลงทะเบียนเป็นวันสุดท้าย แล้วก็ไปชำระเงิน นะครับเป็นวันสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกันคือพรุ่งนี้ จวนเจียนอีกแล้วนะครับสำหรับตัวผมเองนะฮะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับนั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำนะครับไม่ทำงานออฟฟิศนะครับผมเป็นพนักงานอิสระนั่นเองก็คือผมเป็นพ่อค้านะครับขายของตามตลาดนัดแล้วก็อย่างณตอนนี้นั่นเองนะครับผมเข้าสู่สภาวะวิกฤตโควิด -19 นั่นเองนะครับอะไรที่ ได้มานะครับ5 บาท 10 บาท นะครับหรือว่า 1,000 2,000 คนละครึ่งเราชนะอันนี้คือผมมีหมดนะครับแล้วก็มาตรา 40 นี่คือเงิน 5,000 บาทซึ่ง 5,000 บาทณตอนนี้ถือว่ามัน มากเหลือเกินนะครับนี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยก็ประเดประดังเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมจะพาคุณ ไปจ่าย นะครับในตัวของเงินสมทบนะครับซึ่งเป็นงวดแรกของผมก็คืองวดกรกฎาคม 2564 นั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปจ่าย นะครับในช่องทางเนี่ยนะฮะแต่ละช่องทางเนี่ยเดี๋ยวผมไป เช็คอีกรอบนึงก่อนแล้วกันว่า ผมเนี่ยได้กรอกก่อนหน้านี้ผมกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะไป recheck รอบนึงว่า เป็นยังไงบ้างมันมีการ error มันมีการ reject อะไรหรือเปล่านะครับไม่งั้นเนี่ย ถือว่าพลาดโอกาสเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนแล้วกันว่า มาตรา 40 เนี่ยนะฮะรัฐบาลเขายังไม่ฟันธงนะครับว่าเขาจะจ่ายวันไหน นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยมาตรา 33 นะครับจะจ่ายให้แล้วนะครับคือวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะครับประกันสังคมจะมีการโอนเงิน นะเข้าไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นนะครับหลังจากที่คุณสมัครมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 เนี่ยสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนั่นเองคือการสมัครพร้อมเพย์นะครับผูกบัตรประชาชนของคุณเข้ากับพร้อมเพย์ของแต่ละธนาคารนั้นคือจะดีที่สุดนะครับจะไม่มีการรับเงินสดหรือว่าจะไม่มีการ โอนเข้าบัญชี ใดๆนอกจากบัญชีที่คุณผูกไว้กับพร้อมเพย์ซึ่งผมก็สมัครผูกไว้กับพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วคุณอย่าลืมขั้นตอนนี้นะครับไม่ใช่บอกว่าสมัครเรียบร้อยแล้วจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินสมทบเข้าไปแล้วแต่เงินยังไม่เข้าอีกนั่นเป็นเพราะว่าคุณลืมขั้นตอนนี้หรือเปล่าอย่าลืมนะครับย้ำแล้วกันถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป รีเช็คกันเลยนั่นเองเพื่อการรักษาสิทธิ์ของเรานั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ5 บาท 10 บาททุกวันนี้นี่มันมีค่าเหลือเกินในยุคโควิด -19 นี่นะครับ นี่กล้องอยู่ไหน นะครับวันนี้ก็จะมี message มาถึงผมแล้วนะครับบอกว่า โปรดชำระเงินมาตรา40ที่สมัครไว้ด่วน นะครับภายในวันที่31กรกฎาคม2564ขออภัยหากชำระแล้วนั่นก็หมายความว่า นะครับ ผมจะต้อง เอาไหนล่ะ ผมจะต้องรีบไปจ่ายแล้วนะครับไม่งั้น ก่อนวันที่6เนี่ยเงิน 5,000 จะไม่เข้านะฮะตอนนี้ตลาดก็ปิด รายได้ก็หดนะครับทุกอย่างก็จะหายไปหมดต้องรีบไปก่อนแล้วกัน คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป จ่ายตังค์ที่เซเว่นพร้อมกันเลยดีกว่า
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเช็คไทม์ไลน์นะครับเยียวยาประกันสังคมว่าเงินจะเข้าวันไหนสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับ เป็นผู้ประกันตนมาตรา40ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมต้องไปจ่ายตังค์นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา40นะครับผมว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าเข้าระบบแล้วหรือยังแล้วก็จะเช็คไทม์ไลน์สำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา33 33ใน9กลุ่มอาชีพด้วย13จังหวัดจะได้เงินเยียวยาวันไหนนะครับ สำหรับผมนะฮะผู้ประกันตนมาตรา40นะครับในเฉพาะแรงงานในกลุ่ม9อาชีพที่อยู่ใน13จังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงนะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดนะครับที่ประกาศล็อกดาวน์คือกรุงเทพมหานครนะอันนี้ไปไล่ดูกันเลยกันนะครับผมนะฮะ เขาบอกว่าสามารถลงทะเบียนได้นะครับในผ่าน www. นะ sso.go.th นั่นเองสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทว้าวนะฮะช่วงนี้นะฮะจะเป็น 1,000 5,000 หรือว่าคนละครึ่งนะผมก็สมัครหมดแล้วนะครับทั้งนี้นะครับรองโฆษกประกันสังคมนะฮะบอกว่า ได้เปิดรับสมัครแรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปและไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์เพื่อขึ้นทะเบียนประกันตนมาตรา 40 นะครับได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนั่นเองนะครับโดยเขาจะบอกว่ามี 3 ทางเลือกด้วยกันก็คือทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาทเจ็บป่วยทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิตทางเลือกที่ 2 คือจ่าย 100 บาทเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตแล้วก็ชราภาพทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพและก็สงเคราะห์บุตรนั่นเองนะครับโดยหากผู้ประกันตนต้องการสมัครเข้าระบบประกันสังคมมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นจะต้องสมัครภายในวันที่ 30 กรกฎาคมซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเส้นสีแดงขาวแปะเลยทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ
พอเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะฮะ รีบไปเลยด้วยกันนะฮะรีบไปเลยนะฮะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็สมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บนะฮะระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา40นะครับผมก็จะลงทะเบียนเลย อันนี้ผมลงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมมาเช็คก่อนแล้วกันนะครับ เขาบอกว่ากรุณากรอก ติ้ง เขาบอกว่านะครับ ไม่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนได้เนื่องจากผู้สมัครมีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา40แล้ว นั่นก็หมายความว่าผมขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้ ผมจะต้อง ไป จ่ายตังค์ ทีนี้มาดูกันว่า ผมจะไปจ่ายตังค์ที่ไหนยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่ยาก ถาม Google เลย สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ ประชาชนนะครับอย่างพวกผมนะฮะที่จะ จ่ายในเรื่องของ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับมาตรา 40 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ผมจะไปจ่าย นะครับไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดโอกาส เงิน 5,000 บาทนะฮะที่รัฐบาลจะให้นะฮะทุกวันนี้ต้องบอกก่อนแล้วกันว่า จะมีมากจะมีน้อยนะครับยังไงเราก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่ารัฐบาลเขาจะเยียวยา นะครับ ผมขอเข้าไปตรวจสอบก่อนแล้วกันนะครับว่าก่อนหน้านี้ผมได้มีการกรอกสิทธิ์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเพจนะครับผมนะฮะ ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ ประกันตนได้นะครับผมจะอยู่ในข่ายของ มาตรา 40 นั่นเองนะครับผมนะฮะ มาตรา 40 นะครับผมก็จะคลิกเข้ามานะครับซึ่ง
มาตรา 40 นะครับ ผมก็จะคลิกเข้ามานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายนะครับ กรอกรายละเอียดเข้าไป อันนี้ผมกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมจะมาเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ความชัวร์นะครับว่าผมจะ ไปจ่าย
ผมจะเป็นนี่นะผมจะอยู่ในทางเลือกที่3นะครับจ่าย300เจ็บป่วยทุก ตังกันนะครับเพื่อที่จะ ไปจ่ายเงินนะครับในมาตรา 40 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ตังมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไป จ่ายสิทธิประกันสังคมนะครับเพื่อที่เราจะรักษาสิทธิ์ของเราแล้วก็ กล่องที่6นะครับ รัฐบาลจะต้องจ่ายให้เรา 5,000 นะครับเดี๋ยวไปจ่ายกัน
ชำระใช่ไหมคะ
ใช่ชำระครับ300ครับ
ได้ค่ะ เริ่มค่ะบัตรประชาชนนะคะ เสียบบัตรประชาชนด้านหน้าเลยค่ะ
เสียบ
ทำไมนะคะ โอ้
ไหมเหรอครับ
เครื่องสีเขียวก่อนนะคะ
ครับนี่ก็คือรายละเอียดนะครับจะเขียนว่าสำนักงานประกันสังคม นะครับก็จะบอกเลขที่ใบเสร็จรับเงินนะครับมีเลขที่บัตรประกันสังคมของผมนะฮะแล้วก็มีชื่อนามสกุล นะครับชำระเงินสมทบทางเลือกที่3นั่นเองนะครับ งวดเงินสมทบที่ชำระเดือน7ปี2564จำนวนเงิน300บาทนะครับ300บาทถ้วนนั่นเองนะครับ